ชำระภาษีป้ายทำอย่างไรเรามีคำตอบ อันดับแรก ท่านต้องตรวจสอบความปลอดภัยของการติดตั้งป้าย โดยก่อนที่จะนำป้ายไปติดตั้ง ท่านควรแจ้งขนาดของป้าย รวมถึงภาพถ่ายหรือภาพสเก็ตของป้าย พร้อมด้วยแผนผังที่ตั้งของบริเวณที่เราต้องการจะติดตั้งป้ายนั้นนำมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนว่า ลักษณะป้ายของท่านสร้างความเดือดร้อนที่ส่งผลต่ออันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนหรือไม่ เช่นบริเวณที่ค่อมถนน บริเวณเสาไฟฟ้า ถนน ต้นไม้ และที่อื่นๆที่อยู่บริเวณสาธารณะ ซึ่งโดยปกติแล้ว หากใช้บริการจากร้านทำป้ายส่วนมากนั้น ทางร้านจะดำเนินการขอใบอนุญาตให้กับเราได้ด้วย หลังจากได้รับอนุญาตติดตั้งป้าย ให้เตรียมเอกสารหลักฐานประกอบการเสียภาษีป้าย เพื่อเตรียมนำไปยื่นชำระภาษี ประกอบด้วย สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หนังสือรับรองห้างหุ้นส่วน ใบอนุญาตติดตั้งป้าย ถ้าในกรณีที่เคยยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีป้ายไว้แล้ว ควรนำใบเสร็จรับเงินภาษีป้ายจากปีก่อนมาแสดงด้วย เมื่อเตรียมเอกสารทั้งหมดพร้อม เจ้าของป้ายนั้นจะต้องไปยื่นแบบแสดงรายการภาษีป้าย หรือภปหนึ่งพร้อมด้วยหลักฐานทั้งหมด ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงป้าย ต้องทำการยื่นแบบแสดงรายการภาษีป้าย เพื่อทำการประเมินภาษีป้ายทุกครั้ง และดำเนินการยื่นแบบแสดงรายการภาษี ท่านสามารถชำระภาษีป้ายได้ทันที เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ทำการประเมินภาษีทั้งหมดให้กับเราแล้ว แต่ถ้าหากว่าท่านไม่พร้อมชำระภาษี เมื่อได้รับการประเมินภาษีป้ายทั้งหมดแล้ว เจ้าหน้าที่จะมีหนังสือแจ้งการประเมิน และแจ้งหนี้ทั้งหมดที่เราต้องชำระในภายหลัง ซึ่งมีเวลา สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันได้รับการประเมินในการชำระภาษีป้าย ถ้าต้องชำระภาษีป้ายเกิน สามพัน บาทขึ้นไป ท่านสามารถผ่อนชำระได้ สาม งวด งวดละ สาม เดือน ในอัตราที่เท่าๆกัน การชำระภาษีป้ายจะต้องชำระก่อนสิ้นเดือนมีนาคมของทุกปี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สอง สี่ หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ต่อ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง